วันนี้เราสองคนจะมาทำ challenge ห้ามโกรธ 24 ชั่วโมงกัน เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ของเราให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยที่วันนี้นะครับ 1 วันเราจะแกล้งอะไรกันก็ได้ แต่ห้ามโกรธและถ้าหากวันนี้ใครโกรธกันมากที่สุดคนนั้นจะต้องโดนทำโทษ บทลงโทษจะเป็นอะไรผมก็ยังไม่ทราบไปรอดูคลิปกันเลยครับ อย่าโกรธกันนะวันนี้
ได้เธออย่าโกรธ
เข้าใจใช่ไหม
ได้เขาโอเค
ก็คือวันนี้1วันเราจะทำอะไรกันก็ได้โดยที่ห้ามโกรธกันอันนี้คือแบบสมมุตินะพี่ตบหัวหนูปุ๊บต้องยิ้มถ้าเกิดอีกฝ่ายทำอะไรเราต้องยิ้มตอบทุกครั้งอ่ะลองตบพี่ แรงมาก
อย่างนี้คือได้นี่คือไม่แพ้
ใช่ต้องยิ้มต้องยิ้มคือวันนี้เราต้องยิ้มทั้งวันห้ามมีอะไรนิดนึงนะแบบเฮ้ยไม่ได้โกรธ1ครั้งหรือหลุด1ครั้งจะเสีย1คะแนนวันนี้เราต้องยิ้มทั้งวันหนูเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดตอนจบใครเสียคะแนนมากกว่ากันคนนั้นจะโดนลงโทษซึ่งบทลงโทษเนี่ยคืออะไรพี่ก็ยังไม่รู้น้องเต้ยเป็นคนหาบทลงโทษมา
แล้วเขาให้พี่เต้ยช่วยได้บ้างเวลา
ได้หนูจะทำอะไรก็ได้หนูจะอะไรก็ได้แต่คือคลิปนี้เราสองคน
โอเค โอเค
สัญญาก่อน
สัญญาไม่โกรธ
จบในคลิป
จบไปคลิป
จบคลิปคือเราจะแบบดีกันเหมือนเดิมเราจะแบบไม่มาแบบเฮ้ยเธอแกล้งแรงเธองุ้นแรงทำเขาแรง
เอาดิเอาดิเขาแกล้งเธอแน่
อ่ะสัญญานะนับตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไป เราจะไม่โกรธกันเราจะมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มอ่ะเริ่มเลยนะไม่โกรธจริงป่ะ
เราจะยิ้มให้กัน ไม่โกรธจริง อุ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ อย่างจริงๆเลยนะเฮ้ยเพื่อน
โอเคได้เดี๋ยวมารอดูครับว่าวันนี้ใครจะโดนบทลงโทษรอเลย ตอนนี้น้องแอร์เขาอยู่ข้างนอกครับเขากำลังวางแผน <laughs> น่าจะวางแผนคุกแอร์ เกลือครับเกลือ ฟังน้องปลาครับ เชี่ยกลิ่นออกว่ะชิบอันนี้ไม่ได้แน่เลยว่ะ
พี่เป็ดมาแล้ว
เชิญแชดูอิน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  รอดู โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มแกล้งน้องแอร์ก่อนครับเดี๋ยวหาผู้ช่วยก่อนโทรหาเบฟก่อนโทรหาเบฟ ไอเบฟออกมาตรงข้างๆดิเนียนๆนะเนียนๆเนียนๆนะออกมาเนียนๆนะ นี่ออกมา ถึงเวลาของผมแล้วครับทุกคนมึงออกมาเนียนปะ
เนียน
เดี๋ยวมึงไปแอบถือกล้องดิเพราะว่าถ้าเกิดพี่ถือกล้องอ่ะ
อืม
มันจะรู้ใช่ว่าเราแกล้งตามมาตามมาตามมา มึงรู้จักต้นไม้กินคนปะแล้วแบบเดี๋ยวกูจะเรียกแอร์มานี่แล้วก็ผลักลงเฮ้ยโกรธนะวะโกรธแรงไหมวะต้นไม้กินคนแรงไหมวะเขาจะโกรธกูวะ
ก็ห้ามโกรธอ่ะ
ไม่แรงเนาะ
ไม่แรงหรอก
อันแรกก็แรงเลยเหรอหามุมแอบหามุมแอบดิ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียกน้องแอร์มาเลยดีกว่าไปมึงแอบอยู่นี่นะ เธอเขาเจอสิ่งมีชีวิตใหม่เธอ
พี่ไปเจอแมวที่ไหนมา
เฮ้ยเธอ เฮ้ยเธอเฮ้ยงูเลย ไปไหนวะ Very good
ได้เพื่อนเป็ดโดนแน่
เป็นไงครับน้องสาว ต้นไม้กินกู
เพราะว่าแล้วเขาจะเล่นอันเนี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ทำ
ใช่เหรอเธอจะเล่นเหรอตอนแรกอ่ะ
แต่ว่าก็สนุกดีเนาะ
สนุกเหมือนกันสนุกมากอันนี้อะไรวะ
สนุกปะ กระดาษวาดรูป
สนุกมากลูกเหรอ เฮ้ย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  หลุดแล้วหลุดแล้วด้วยว่าหลุดแล้วไม่ได้หลุดแล้วหลุดแล้ว
ยังไม่ด่า
ไม่ได้เธอหนึ่งคะแนนแล้วเขาบอกเธอแล้วว่าห้ามออกสีหน้าออกสีหน้าปุ๊บคือจบเลย
ไม่เมื่อ กี้เขาแค่
นั่นแหละต้องยิ้มเดี๋ยวพี่สาธิตดูอังฉิก เฮ้ยสนุกจังเลยอ่ะมันต้องอย่างนี้
โอเค
ไอเบลหักคะแนนนะคือคะแนนนะน้องแอร์หนึ่งจะเล่นกับพี่อะน้องอีกยาวไกล ยิ้มดิเธอยิ้ม
ได้
ยิ้มยิ้มยิ้มเธอ มีความสุข
โอ้
น้องยังเด็กน้อยวัยรุ่นแบบเพิ่งหัดตึงอะครับจะมาเล่นกับผมเหรอ
ยังไงก็คือน้องแอร์ทักโทรศัพท์มาหาพี่เต้ออกมาหน่อยก็คือ
ใช่จะให้พี่เต้ยมาช่วยเพราะว่าแอร์รู้ว่าพี่เต้ยเก่งคือว่าเมื่อกี้ใช่ป่ะพี่เป็ดอะลากแอร์เข้าพุ่มไม้กินคนแล้วทีเนี้ยแอร์ก็เลยแบบว่าเป็ดอะเพิ่งล้างรถมาใหม่เดี๋ยวจะให้ดูว่ารถพี่เป็ดอะเงามากเพราะว่าพี่เป็ดล้างเองแล้วก็เคลือบมุกเองแอร์ก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยเอาต้นไม้ที่เขาตัดหญ้าอยู่อะมาพี่เป็ดจะโกรธไหมอะแต่มัน
เออ อุ๊ยอันนี้คือน้องแอร์คิดเองเลยนะเต้ยังไม่ได้ช่วยคิดเลยนะเนี่ย
นี่นะคะก็คือเศษขยะที่เราไปเอามาจากคนงาน
โอ้โหน้องแอร์ก็ไลฟ์เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่บ้างมันเปียกด้วย
น้องแอร์ต้องท่องไว้ว่าน้องแอร์ต้องชนะในวันนี้
ใช่เอ้ยแอร์แพ้ไปหนึ่งแล้วว่ะ นี่นะคะทุกคน อุ้ยทุกคนมันเหม็นมากเลยอะ เอาให้หมด แค่นี้ต้องชำระ ใครเก็บอะข้างหน้ารถด้วยค่ะข้างหน้าเครื่องเงาอย่างดีเลย
แอร์ทำให้แกโกรธให้ได้นะ
ราดน้ำนิดนึงแล้วกันน้ำดำสกปรกมาก นิดนึง เหม็นมาก
เออสวยงาม
ได้แล้วแหละซื้อไว้วันเกิด
มันเกิดก็เหรอ
อะไรดี
เฮ้ย
ไม่รู้ไป
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
ออกมานี่
เฮ้ยเธอน่ากลัวเลย
เดินมาตรงนี้ เขามีของขวัญวันเกิดล่วงหน้า2 เดือนให้เธอ
เธออะไรวะเฮ้ยเธอเหรอ
1 2 3ของขวัญครบรอบแล้วก็จะบอกว่าเขาไปเอามาจาก น้ำขยะโดยโคตรเหม็นเลยเรามาดูลูกของเราใกล้ๆ ยิ้มเปล่าเฮ้ยร้องเหรอ
ยิ้มอยู่
พี่เป็ดร้องไห้ลองดมดูดิโคตรเหม็นดีใจไหมของขวัญครบรอบของเขา Happy birthday
เขายิ้มอยู่เธอยิ้มอยู่วะ
เฮ้ยซับน้ำตาแบบ ยิ้มดิ
เฮ้ย มีหัวเหรอ
ไม่ทำกูไม่ได้คิดกูถ่ายถือกล้องเฉย
แรงเกิน
มีแรงกว่านี้ รถตัวเองอะ
ร้องไห้
ไม่จริงอ่ะจริงเหรอ
มีคนมาล้างรถให้ครับ น้องพิตตี้ล้างรถนะครับ ไหนโชว์หน่อยครับ เธอคันตูดเหรอ น้ำกินได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
กลัวอะไรวะ
ถ้าเธอพ่นตรงนี้ก็คือโดนพี่อาร์ด้วยนะ
เธอเขาไม่เล่นหรอกมันสกปรก เฮ้ยเธอน้ำหมดแล้วเนี่ย ถูกป่ะ
เธอไม่น่า
โทษ ให้เปียกโอ้สดชื่น เป็นไงเขาเนียนป่ะเขาตั้งกล้องเป็นไงเขาเนียนป่ะเขาแบบโปรแบบเช็คคลิปเป็นไง
แค่นี้เหรอ ก็สบายก็น้ำเย็นโอเค เฉยๆนะ
หรอ
โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเป็ด
เฮ้ยเพื่อนว่าไงวะ
สบายดีเพื่อน
เพื่อนไงวะโอเคโอเคเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มันไม่ได้ อันนี้
มีรูปที่วาดอยู่เฮ้ย เปิดแล้วไอ้กล้องเห็นแล้ววะเปิดแล้วเปิดแล้วที่กระดาษเปล่านะกระดาษเปล่า
ยังไม่ได้เหวอ
เออแล้วคือเดี๋ยวเขาจำลองให้ดูป่ะ
อ่ะไม่
2 คะแนนแล้วครับน้องๆ
ใช่เขาขี้โกงอ่ะ
เด็กๆก็เห็นกันใช่ไหม
แล้วค่อยมาแก้ใหม่ตอนใส่เอฟเฟกต์
ถ่ายมาครบยังอะ
หมอคอนว่าวันพฤหัสไปเป็น5 โมง5 โมงว่างปะ 5 โมงว่างไหม
เฮ้ยเธอ เอาดี
ลบ1 คะแนน
เดี๋ยวคุยงานอยู่เงินกูโอนเงินไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเยอะ ยิ้มอยู่
กูเนี่ยเหวอ
เขารักเธออยู่นะ
เฮ้ยกินน้ำหน่อยได้ป่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยสร้างฟอร์มเอ้ยเธอตีโฟมเหรอเอาเธอเอาไปเลยก็ได้เขาให้เธอ
ไม่
ใช่เหรอ
รู้ว่าจะได้ไม่รู้ว่าพี่เป็ดเลือกกินไหน
เฮดช็อต
เอ๊ะจ้ะ
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันน้องๆเดี๋ยวรู้อย่าเครื่องนะโอเค เป็นไงวะคลิปเป็นไงวะคลิปเยอะวะ เอาก็ไม่ได้ดิ เนี่ยนะห้ามผมดีๆของพี่เขาเนี่ยมันเป็นอาหารของแบบโรงแรมหนึ่งซึ่งผมเนี่ยก็แบบจะสั่งอาหารตามหน้าปกทำอะไรเฮ้ยน่ารักจัง
อะไร กินสี
ล้างออกว่ะใช่เหรอ มันคือสีวัดลูกเขาดูนล้างออกเหรอ
อะไรเขาไม่เนี่ย
โอเคเฮ้ยไอ้นี่ล้างออกวะ
อันนี้น่าจะยาก
อยู่บนหน้า
ไหนเธอล้างหน้าดิ อยากล้างไปเลย เอาผมไปเถอะ
ได้
ยิ้มดิยิ้มดิ
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ ตัดก่อน
ถึงเวลาแล้ว
ไอเป็ดมันอยู่ข้างนอกมันกินข้าวอยู่
เอาโค้กใส่น้ำปลาหรือเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนโค้กเป็นน้ำปลาก็ได้นะเอ้ยเอาไหม ทำเป็นเหมือนจะถือไปกินด้วย
โอ้เสียดาย
เงียบๆไว้พวกมึงอะเงียบๆ
ระวังหกนะแม่ พี่เต้ว่าต้องผสมว่ะ
ใส่อีกไหม
น้ำปลาอีก
แอร์โหดเหมือนกันนะ
อันนี้ก็คือน้ำของแอร์นะคะเดี๋ยวจะไปแบบเนียน
แอร์ได้อยู่
ๆพี่เตอร์ใส่ในนี้ด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่ใส่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่เตอร์
กี่ได้ปะเนี่ยเมื่อกี้ได้ปะเนี่ย
อะไร เอ๊ะ
อะไรวะ
พวกมันแกล้งกลับ
งงมาก
อะไรนะ
แกล้งกลับเหรอ
ได้เหรอได้เหรอรู้ว่าเขาวางในต้นเลยแบบปึกที่แบบ
แรงมาก
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้กินสองรอบแล้วแปลกๆอีกรอบนึงโอ้ยกินตีจมูกเลย
คืออันนี้บอกก่อนผมทำตั้งแต่แบบก่อนเปิดคลิปอะคือแบบรู้เลยว่าจะมาทำคลิปก็เลยวางบอมไว้ก่อนเพราะแบบไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเมื่อไหร่
เหม็นมากเลยอะ
เด็กเพิ่งโตอะครับจะมาเล่นกับพี่อะครับ
ไม่ตอนแรกคิดว่าพี่เต้ยแกล้งแอร์หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมีเรื่องมาเล่าขอนิดนึงพอดีว่าน้องแอร์เนี่ยเขามีแบบงานอดิเรกการวาดภาพ
เธอยา
ทีเนี้ยเขาวาดรูปแล้วแบบวาดมาเยอะใช่ป่ะก็เลยแบบคิดอะไรอยู่ไม่รู้ครับตัดสินใจขายก็มาโม้เนี่ยเนี่ยพี่เป็ดแอร์ว่าแบบจะไปขายรูปนู่นนี่นั่นน่ะผมก็แบบอ่ะถ้าอยากขายก็แล้วแต่เพราะมันได้เงินไงก็โอเคขายไปเลยเธอเขาก็จัดการอะไรแบบราคาอย่างเองนะแล้วก็แบบมาโม้ให้ฟังเฮ้ยเธอเขาขายแบบ3 นาทีมีคนเหมาหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็โอเคโอเคให้เขาครับผ่านมาครับเมื่อวานนั่งอยู่โซฟาร้องไห้ผมก็เอ้ยเธอเป็นไรคิดว่าแบบทำอะไรผิดไงเนี่ยเขาไม่น่าขายรูปเลยผมก็แบบเอ้าแล้วทำไมอ่ะเธอเขาขายรูป300 บาทค่าส่ง300เป็นไรครับ
ค่าส่งตั้งสอง
ก็คือ นางวาดรูปครับผมทุกคนแล้วก็แบบขายรูปไปแล้วแบบร้องไห้เสียดายรูป แล้วขายทำไมไอ้เอ๋อ รวยเอาจริงว่าทุกวันเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไว้ไหนแล้วครับขายรูป300ค่าส่ง300เธอก็เป็นแม่ค้าที่ดีได้นะ
ไม่เป็นไรแอร์
ทำไมพี่เป็ดฉลาดจังอ่ะ
คือน้องแอร์กี่คะแนนแล้วเนี่ยน้องแอร์จะแพ้แล้วไม่ได้ไหม
แอร์แพ้แล้วอ่ะแต่เราล้างแค้นไง
หนูต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้หนูชนะได้แต้มมาตอนเนี้ย
เราต้องเปลี่ยนแล้วอะเทได้ป่ะเท
แกจะโกรธไหมอ่ะ
พี่เป็ดจะโกรธวะ
แกต้องโกรธอยู่แล้ว
แต่พี่เป็ดเอาน้ำยานั้นราดเลยนะ
อุ้ยลายเนาะแกก็ต้องทำหนูอย่าโดนลงโทษวันนี้นะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะราดอันนี้ใส่พี่เป็ดนะคะแล้วอันนี้ก็คือน้ำปลาแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวแบบพอราดเสร็จแล้วอะแอร์จะว่าพี่เป็ดอะกินแล้วเหมือนแบบปิดกล้องเนี่ยจริงเรายังไม่ปิดก็คือพี่เป็ดทำแอร์แรงมากๆจริงๆแอร์ไม่อยากจะทำนะแต่พี่เป็ดทำแอร์แรงมาก Happy birthday
เฮ้ยหน้าบึ้งหน้าบึ้ง
ต้องตบด้วยเธอ เซรั่ม เซรั่ม
1 คะแนน
1 คะแนน
ต้อง
จะทำเขาก่อน
เธอต้องอันนี้เลยวะ
เออ ให้แกกินไปโอเคละ
เออ เฮ้ยสองปะเนี่ย
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ใครคิดวะเนี่ยใครคิดวะกูโดน2 รอบเลยเหรอ2ช็อตเลยเหรอ
เออ
อีกรอบนึงใครโดนก่อนแพ้เลยนะเจอกัน
เฮ้ยแอร์
ต้องลงทุนขนาดนี้เลยวะเราอะ แค่ห้ามโกรธ เฮ้ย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 ไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ได้
โอ้โห เป็นไงเธอ
โอ้สุดยอดเลยนะ
เฮ้ย โอ้โห ถ้าไม่ตายครับทุกคน แรงไหมวะ น้องกดกูวะเฮ้ย
แอบไม่เล่นแล้ว
ใจ ใจ ยิ้มเลยยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม นี่ยอมแพ้ป่ะ
ยอมแพ้ก็ได้ เธอยา เดี๋ยวมันเลอะทำจะตายแน่มาดิ
เป็นอย่างนี้ครับคือสงสารน้องผมโอ้ สงสาร จริงๆอะมีบทลงโทษนะเรามีอะไร
ผักผลไม้ต่างๆเอามาปั่นรวมกันเอาแบบปลากระป๋องทุกสิ่งอย่างมาปั่นรวมกันแล้วให้น้องดื่มทั้งแก้ว
เอาให้เลือกจะเอาบทลงโทษนั้นเปล่าหรือจะเอาบทลงโทษใหม่
อะไร
วิ่งรอบเนี้ย2 รอบออกกำลังกายเลยอ่ะงั้นเต้ยปั่นเลย ไปออกกำลังกายเอาแค่ไปกลับรอบนึงพอวิ่ง ผมรู้สึกไม่ดีเลยทุกคนเธอวิ่งมาเธอ
เขากลัวเลย
ทำไมไอ้เหี้ยโคตรหนักเลยขอบคุณก็สำหรับ challenge ห้ามโกรธ24 ชั่วโมงนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้คือจริงๆอ่ะมันมีเยอะเว้ยแต่ว่าแบบบางทีแบบกล้องจับไม่ได้ไงก็เลยแบบไม่ได้เอาลงนะครับผมทุกคนก็ไว้แบบถ้าชอบกันนะครับต่อไปนี่ห้ามตกใจ
ใครจะเล่นกับพี่
นี่ไงกับแอร์สองคนเนี่ยแบบซื้องูมาอะไรแห่เล่นกับพวกมึงไงเอาปะใครชนะได้โบนัสขอบคุณก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้พอนะครับเมื่อมาเจอกันไหนสวัสดีน้องแพนล่าครับว่าลาไปครับทุกคนบ๊ายบาย
พี่มือดำปิดกล้อง <laughs>
โอเค